เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
จัดมาให้ตามคำเรียกร้องครับผมกับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับผมใช้งานได้ 2 ระบบนะครับ น้ำมันก็ได้แก๊สก็ดีนะครับ และคันนี้นะครับผมราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะครับ ถ้าใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้วันนี้รีบมาจัดเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับผมรถปี 2014 ครับเป็นรุ่น 1.6e นะครับผมเป็นแก๊ส LPG นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ เลขไมล์แท้ 190,000 กิโลครับรับประกันเลขไมล์แท้นะครับ เกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นแก๊ส LPG นะครับ และคันนี้นะครับเชื่อไหมว่าราคาออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 900,000 แพงมากครับ วันนี้เป็นมือ 2 เราขายเพียงแค่ 235,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเองครับ และคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าผ่อนได้ยาว84งวดเลยนะครับ ถ้าใครชอบสนใจมองหาอยู่รีบมาจัดเลยครับ ด้านหน้านะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ โคมเดิมจากโรงงานใส่กิ้งนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม 3 ชั้นมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ 2 จุดนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมเป็นแม็กปัดเงานะครับ ยางเนี่ยเป็นยางของโยโกโฮมานะครับสเปคยางเนี่ย 205/55R16 และคันนี้นะครับผมได้ดิสเบรก4ล้อด้วยครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวค่อนข้างสวยนะครับและตรงกลางครับมาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมกล้องมองด้านหลังจัดมาให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยครับด้านท้ายนะครับผมช่องเก็บของถือว่ากว้างมากเยอะมากครับสามารถใส่ของได้เยอะนะครับและต่อมานะครับดูเลยครับถาดด้านท้ายครับเพื่อนเห็นไหมคันนี้นะครับมาพร้อมกับถังแก๊สโดนัทนะครับเพื่อนๆตัวนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นแก๊ส LPG นะครับเป็นแก๊สโดนัทใช้งานได้ดีนะครับเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบนะครับรอยซีลกาวเม็ดอาร์คชัดเจนรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาครับโครงสร้างด้านบนนะครับผมน็อตยึดฝาท้ายไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับรถคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานคนเดียวค่อนข้างรักษามากครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวซ้ายขวารอยหลังนะครับเดิมหมดย้ำอีกครั้งว่ารถไม่มีการเฉี่ยวชนมาถ้าใครมองหา Toyota Altis ราคาไม่แพงใช้งานได้ 2 ระบบนะครับซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์เลยครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้สภาพค่อนข้างสวยและใหม่มากนะครับฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะเลขไมล์คันนี้นะครับ 190,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับมาพร้อมกับ airbag 1 ใบนะครับสภาพกริบมากครับมาที่คอนโซลตรงกลางครับผมเป็นคอนโซลเดิมๆจากโรงงานนะครับมีช่องใส่ CD แฟลชไดรฟ์อย่างครบถ้วนเลยนะครับแอร์คันนี้เป็นแอร์ manual นะครับผมดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะ และเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับย้ำเลยว่า Toyota Altis เนี่ยใช้งานได้ดีประหยัดทนทานมากครับและตัวเบาะคันนี้ครับเพื่อนๆเราได้เป็นเบาะหนังแท้สีเบจนะครับภายในสวยโล่งนั่งสบายนะครับที่สำคัญเนี่ยดูแลรักษาง่ายมากครับพามาชมเบาะนั่งด้านหลังครับเพื่อนๆคันนี้นะครับภายในสวยกว้างขวางนั่งสบายนะครับย้ำเลยว่าถ้าคุณมองหารถที่ใช้งานได้2ระบบนะครับ Toyota Altis คันนี้ซื้อไปเนี่ยใช้งานได้สบายๆนะครับที่สำคัญเนี่ยประหยัดด้วยครับโครงสร้างรอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนมาลองส่องประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์คนะครับผมห่างกัน2นิ้ว2นิ้วนะครับแบบนี้คือของเดิมจากโรงงานรถไม่มีการซ่อมแซมมาครับโครงสร้างด้านขวานะครับก็เดิมเหมือนกันนะครับไม่มีการชนมานะครับเพราะว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับลองดูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าประตูทั้ง4บานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับและคันนี้นะครับเป็นรถที่หลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากถ้าใครชอบมองหาจัดเลยครับภายในคันนี้นะครับสภาพใหม่มากนะครับผมผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับและออปชั่นเนี่ยจัดเต็มให้แล้วนะครับออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 900,000 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 235,000 บาทครับถ้าใครชอบรีบมาจัดเลยนะครับคันนี้นะครับได้เครื่องยนต์เบนซินนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าเป็น2ระบบเบนซินกับ LPG นะครับเพื่อนๆใช้งานได้ดีประหยัดมากนะครับและต่อมาดูเลยครับผมซอกด้านในนะครับน็อตยึดซอกด้านในไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซุ้มหัวโช้คด้านขวานะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับไหลมาที่คานด้านหน้าครับเพื่อนๆเห็นไหมรอยเม็ดอาร์ครอยเหล็กพับทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับชัดเจนหมดนะครับผมรับประกันอีกครั้งว่ารถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับฝาโปรงคันนี้ครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับมีเก็บสีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่มีการชนหนักมานะครับเพราะว่ารอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์อย่างอยู่ครบหมด 235,000 บาทราคานี้ซื้อได้เลยครับสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับผมรถปี 2014 ครับเป็นรุ่น 1.6e LPG นะครับเป็นแก๊ส LPG นะเลขไมล์แท้ 190,000 กิโลครับรถเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเดิมจากโรงงานไม่ได้ wrap มานะครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากเกือบ 900,000 นะครับเป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 235,000 บาทครับซื้อสดไม่เสียแบตครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านรถบุคคลนะครับแต่ถ้าสนใจนะครับซื้อไปกันผ่อนตัวนี้ฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเองครับและคันนี้สามารถผ่อนได้ยาว84งวดนะครับถ้าใครชอบมองหารีบมาจัดครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับและเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุด1ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ